สบายดีพี่น้อง กำลังมาฮอดวัด วัดภูเนาะ เอ้ย บ่แม่น วัดภูสะเหล่า เออ สวัสดีเด็ก
ๆ สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ฮอดแล้ว วัดภูสะเหล่า
โอ้โห เนี่ยคือพระหลายแท้จ้ะ
ตอนนี้หิว
กำลังพากันขึ้นมาชมวิวอยู่ทางด้านวัดภูสะเหล่าเนาะพี่น้อง มาไหว้พงไหว้พระ ป๊าด พระพุทธรูปหลายขนาดพี่น้อง แล้วก็ทางนี้ก็เป็นจุดชมวิวพี่น้อง เฮาสิไปส่องจักหน่อย จั่งสิเข้าทางด้านในเนาะ พู้น เห็นบ่ล่ะ นี่คือตัวเมือง ตัวเมืองนครปากเซเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้อง อันนี้มีแต่ทางไทยเพิ่นมานะพี่น้อง ต่างชาติมาเที่ยว จุดชมวิวพระใหญ่ พระใหญ่ที่เฮาเหลียวเห็นทางด้านลุ่มพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ พระใหญ่พุ้น ทางด้านล่างก็เป็นตัวเมือง ตัวเมืองใหญ่เนาะ นครปากเซนั่นแหละ โอ้ มีแต่ทางไทยมา คือแดดแท้ล่ะครับ ป้า จักมีพระพุทธรูป จักจะมีจักองค์เนาะ อยากถ่ายก็ถ่ายสิคะ ป้าด เจ้าพี่น้อง โอ้ แม่งแท้แดดว่า ก็บอกแล้วว่ามันไกล มันไม่เห็นอะไรเลย ป๊าด พระพุทธรูปหลายขนาดพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งจี คันทางนี้มันผัดย้อนแสง นี่ เห็นไหม มืด มืด มืดบ่ล่ะ
ก็บ่ค่อยมืดเท่าใด แต่ว่ามันเป็นแสงสะท้อน
แสงสะท้อน ถ่ายรูปบ่ค่อยงามเนาะ
แม่น
มันต้องยามมื้อแลง เพราะว่าตะเว็นมันตกเนาะ แม่น เต็งทางพุ้นแหละมันก็สิฮ่ม
ตอนนี้นะเฮาหันไปทางพุ้นน่ะมัน
ยามมื้อเช้าเฮ้ย เห็นแบบของแนวตะเว็นคือทางนี้แม่นบ่ ยามมื้อเช้ามันสิเห็นจะๆ เลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันขึ้นมาภูเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งพระ พระหลายขนาดเด้ พระที่ เห็นอันหลายๆคนเพิ่นลงรูปเนาะ ที่ว่าพระพุทธรูปเรียงกันหลายสาย ก็คืออยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง หลายขนาด แล้วเราจะไปทางไหนต่อ ขึ้นมาแค่นี้เหรอ ฮะ ป้าดา
มีส่ำนี้แล้ว
เหรอ คือมาดูพระนี้
แม่น ก็คือว่าวัดภูก็มีส่ำนี้ ก็มีศาลาข้างพุ้น ไป เฮาไปศาลา
เหรอ ปู้ เขาเอื้อยไปลงปู้ พระใหญ่ปู้
มีหยังข้างนั้น
บ่ฮู้คือกัน
เออ เดี๋ยวเฮาไปทางศาลา เฮาก็เลาะเบิ่ง เข้าป่าเฮาก็เลาะเบิ่งทางพุ้น
ไปพี่น้อง เฮาสิเลาะทาง ชมวิววัดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเอื้อกับป้าดาหาจุดชมวิวบ่เห็นพี่น้อง เออ ดี มีดอกไม้ด้วย ไปไหว้พระใหญ่ โอ้ พระใหญ่พี่น้อง พระใหญ่อยู่ภูเขา โดยที่เรามองขึ้นมาแล้วจะเห็นทางด้านล่าง เอ้ย ไม่ใช่สิ เรามองขึ้นมาก็จะเห็นพระองค์ใหญ่ แต่ว่านี่คือตัวเมืองนครปากเซ ทำไมมันเป็นหมอกๆ นะพี่น้องเนาะ ป๊าด ครั้งแรกเลยนี่ขึ้นมานี่ คักอีหลี ผู้ การไหว้พระพี่น้อง ป๊าด เบิ่งกล้องนะจ้า พี่น้องฝั่งซ้ายก็มาด้วยกันจ้ะ ผู้ อันนี้สะพาน ไปถ่ายรูปก่อน
ฝั่งพุ้นก็ดีเด้อ แดดส่องหน้าดี แต่มันย้อนแสง
ไป มันย้อนแสงเนาะ เลนส์วายพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระก่อนเนาะ ซีพี่น้องเมื่อกี้นี่ โอ้ บ่าวอู๊ดเพิ่นกำลังเสี่ยงซีเนาะ เฮาก็ได้กันนี่มาพี่น้อง <coughs> ไผผู้จับเสี่ยงได้ กันชื่อมหาพรหม กำลังเดินไพสม ผ่านมาหลายมื้อ ลื่นเหล่าไปพบพ้อ ตาพัดโชค ทรง เฮ้ย โตมาอ่านให้อัน FC ฟังดูเอง มันอ่านบ่ท่อง
อ่านอีหยัง
นี่ นี่ นี่
กัณฑ์ที่ 7 บ่
เออ
ไผผู้จับเสี่ยงได้ กัณฑ์ชื่อมหาผล กำลังเดินไพศาล
ผ่านมา
อีแม่
ผ่านมาหลายมื้อ โดย โดย เดี๋ยวแม่อ่านให้ว่า เลยเล่าไปพานพ้อตา
ตาปัดโส
โสทรงเพศ อนุตตราเจ้า ฤาษีเฒ่าผู้อยู่ไพร เฮียนขอ ซี้บอกให้
บอกให้ สีโชคใหญ่
สีโชคใหญ่มหาชัย มีทั้งของขาวเหลือง โชคสิม่วนมาให้ ถามถึงความเจ็บไข้ หวัดไอทุกข์คอโศก บาปบ่เห็น
บ่เห็น
เวรบ่ต้อง บุญเจ้ามากมายท่านเอ๋ย
ป๊าด คือดีแท้ล่ะ <laughs> ก็ดีเติบเนาะพี่น้องเนาะ
กล้องตัวคืองามแท้
ฮะ
มันเฮามันคือบ่เห็นเลย
ก็คือไปเสี่ยงซีในกัณฑ์ที่ 7 พี่น้อง เออ ถือว่าก็โอเคอยู่พี่น้อง เฮ้ย เด็กๆ ข่อย <laughs> อาสั่นเข้าไป <coughs> ข่อยได้อายน้ำทูบ ตัวใดเฮ้ย
ดีอยู่ 12
12 เองได้ 7
โอ้ย แต่ว่าได้เงิน
ดีพี่น้อง
ที่อีแม่
กัณฑ์ที่ 13
เป็นได
งานแล้ว
งานแล้ว
งานเข้าแล้ว กัณฑ์ที่ 13 แล้ว
เฮ้ย แม่นิวดวงดี
โอ้
แม่นิวดวงดีแต่ว่า อ้าว
พระใหญ่ อ่าน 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 ของเจนเอา
ไผผู้ทรงเสียงได้ใบชื่อกันนคร
เอามาทางพี่เฮ้ย
มีแต่ความสุขใจอยู่สำบายเบ้าเนื้อ อันว่าเวรเข็ญขอน ได้หายหนีเหินหาย มีแต่
สุขอยู่สร้างเมืองบ้าน ให้ชุ่มเย็น
ให้ชุ่มเย็น โอ้ย ดี
ก็ดีส่ำนั้นแหละเนาะ มีแต่อยู่บ้านเลย บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปปั่นข้าวเนาะพี่น้อง
ข้าวแล้วแล้วบ่เริ่ม
มีแต่อยู่บ้านชุ่มเย็น เออ
เย็นคือไปหดผักแต่ละวัน
อ่ะ เอาคือหมู่บ่
คันที่ 3 ของลูกเองนะเฮ้ย
เด็กๆ พี่น้อง ป๊าด เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิขออนุญาตถ่ายรูปสักรูปก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้กลับแล้วนะพี่น้อง ขึ้นไปทางด้านบนแล้วบัดทีนี้ อันนี้ถือว่าเป็นจุดชมวิวบรรยากาศชิลๆ นะพี่น้อง ป๊าด แบบมานั่งชมวิว โอ้ ตกลงนี่ นี่ขึ้นบ่ได้เด้นี่ อันนี้คือตัวเมืองปากเซเด้อจ้า โอ้ แคมภู เบิ่งสิซูมให้เบิ่ง ฮึบ ฮึบ ไสละโลมันของเจ๊ดาวเรืองอยู่ไสละ บ่เห็นซ้ำ มันมีต้นไม้บังเนาะ นี่ อันนี้คือโลมันเจ๊ดาวเรือง มันละบ่ชัดเด้กล้องเอ้ย ก็เหลือใจเด้ ปะๆ ขึ้นพี่น้อง เลนส์วายถ่ายนะพี่น้อง ว้าว สวยงาม ป๊าด ติดกระจก ติดกระจกอย่างหรูเลยอะ ศาลาหลังนี้ติดกระจกอย่างงามเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ นู่น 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 จุดชมวิว เฮ้ย เอ็งสิลูบฆ้องปะดะ ตรงนี้พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ระฆังยักษ์ บ่าวอู๊ดกำลังลูบ เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิลูบฆ้องพี่น้อง แล้วจั่งไปเบิ่งจุดชมวิวอีกบ่อนหนึ่งเนาะ อ๋อ เราเห็นแล้วทีนี้ เราเห็นแต่ในติ๊กต็อก <laughs> จุดชมวิว เฮีย คือมาคักแท้ ป๊าดโธ่ ป้าดา ถ่ายให้เขาใหม่แน่ <laughs> เฮีย ถ่ายให้เขาใหม่แน่ <laughs> เออ กำลังพากันเบิ่งจุดชมวิวเนาะพี่น้อง ป๊าด คักเลย สองอ้ายน้องที่เพิ่น ป๊าด แหลมเลยพี่น้อง มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่ง โอ้ เขาเจ้ากำลังสร้างอันนี้ขึ้น โอ้
ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ໄປໃກ້ ໃກ້
ປີ๊ບ คักแท้คักว่า
ເອົາມາ ມາເຈ ໃຫ້ປ້າຖ່າຍຮູບໃຫ້ມາ.
ຜູ້ ຊົມວິວแล้วแล้วพี่น้อง ถ่ายลงถ่ายรูปกันแล้วแล้วพี่น้อง ก็เลยสิพากันขึ้นไปไหว้พระอยู่ทางด้านบนนิดนึงเนาะพี่น้อง ป้าดา ป้าดา มวยผมดิเฮ้ย มวยผมดิ <laughs> บ่ มวยผมคืออัน อะไรวะ ที่ประกวดหว่างปีนี้นะ
นางเทพธิดาคน
คนนี้นะ ที่ประเทศไทยนะ บ่แม่นนางนพมาศ อยู่ไทยนะ ที่ประกวดอันไปเมื่อกี้นี่นะ มิสแกรนด์หรือหยังวะ ชื่อหยังดอก มีแต่อุบล คนไทยมาเที่ยว ไป สิขึ้นไปกราบนี่จักหน่อยพี่น้อง
เขมรก็มา
เขมรก็มา แต่ว่าอันนี้มีแต่ฝั่งไทย อุบลราชธานี ไป ขึ้น ป้า เฮาบ่ได้มีหยังมาถวายเพิ่น บูชาเอาก็ได้ <coughs> งามขนาดพี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาสิถวายผ้าไตรเนาะพี่น้อง
หิตายะ สุขายะ ยาวะ นิพพานัง โหตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อย หมายมี ออกชื่อตัวเอง ได้มีศรัทธา ได้มาถวายผ้าไตรจีวร และเทียนจำพรรษา ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงฮับ เพื่อประโยชน์และความสุข ขออุทิศให้แก่คุณบิดา คุณมารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เพื่อนสนิท มิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่ภูมิสถาน เจ้าบ้านสถานเมือง ขอจงมาฮับเอาส่วนบุญกุศลนี้ ไปเกิดดีถึงสุข อีกประการหนึ่ง
น้อง เดี๋ยวบ่าวเอื้อกับสาวจีน่าก็สิได้พากันกลับแล้วพี่น้อง ก็คือไปถวายเทียนถวายผ้าไตรเนาะพี่น้องเนาะ อยู่วัดภูสะเหล่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาชมวิวมื้อนี้ก็หลายๆที่เนาะ ก็มีจุดนี้ หนึ่ง สอง ประมาณสามจุดเนาะ ที่เฮาชมวิวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี โอ้ เบิ่งแน่ จะว่าเด็กๆ ขอย่างก่อนละ